สาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนเราขับออกมาไม่หมดเกิดจากอะไรได้บ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ หนึ่ง เกิดจากฮอร์โมนข้างในแปรปรวนค่ะ ซึ่งฮอร์โมนข้างในนะคะ แปรปรวนได้จากความเครียดนะคะ บางทีเนี่ยเราคิดงานเยอะนู่นนี่นั่นก็ทำให้ความร้อนในร่างกายเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วทำให้การผลิตฮอร์โมนในร่างกายของเราอะค่ะ drop ลงนะคะ จึงส่งผลนะคะทำให้การบีบตัวของมดลูกนะคะ ในแต่ละเดือนไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ทำให้การขับออกของประจำเดือนนั้นนะคะ มันมามากมาน้อยแตกต่างกันไปขึ้นแต่ละเดือนนั่นเองค่ะสอง การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้การขับออกหรือการระบายความร้อนในร่างกายของเราอะค่ะ ออกได้ไม่หมดนั่นเองค่ะ พอเราไม่สามารถขับความร้อนออกได้หมด หรือไม่สามารถซ่อมแซมร่างกายนะคะ ได้ตามที่ข้างในเราต้องการจริงๆอะค่ะ มันก็ทำให้ความร้อนเนี่ยค้างนะคะ พอความร้อนในร่างกายค้างก็จะส่งผลทำให้ฮอร์โมนข้างในเนี่ยแปรปรวนตามไปได้นั่นเองค่ะ แล้วก็จะทำให้ประจำเดือนเราเนี่ยขับประจำเดือนออกไม่หมดนั่นเองค่ะสามนะคะ ระบบย่อยอาหารค่ะ ก็คือถ้าเกิดระบบย่อยอาหารของเรานะคะ ย่อยไม่ดี เรามีภาวะท้องอืดบ่อย ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยขับออกมาไม่หมดได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราย่อยอาหารไม่หมดใช่ไหมคะ สารอาหารเนี่ยก็จะเข้าเลือดได้น้อยนะคะ ทำให้เลือดของเราอะค่ะ ที่จะไปสร้างเยื่อบุโพรงมดลูกค่ะ มันไม่สามารถสร้างได้สมบูรณ์ แล้วก็ลอกออกมาได้ไม่หมดนั่นเองค่ะสี่นะคะ โรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะ คือมีของเสียในเลือดมากนะคะ ก็จะทำให้การขับออกของประจำเดือนมีปัญหาเช่นกันค่ะ หรือบางคนเนี่ยมีภาวะเป็นไข้ก็คือตัวร้อนอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้เลือดในการขับออกประจำเดือนในรอบนั้นเนี่ยอาจจะน้อยลงได้นั่นเองค่ะ จากการที่เราเนี่ยมีภาวะเป็นไข้นั่นเองค่ะห้าอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือการกระทบร้อนการกระทบเย็นนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นสภาวะนะคะ ที่ทำให้บางเดือนเนี่ยประจำเดือนเราออกไม่หมดนะคะ บางเดือนประจำเดือนเราออกหมดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราไปโดนร้อนเราไปโดนเย็นจากการกินหรือการสัมผัสใดๆก็แล้วแต่นะคะ มันจะส่งผลนะคะทำให้ลมแล้วก็ไฟเนี่ยหรือความร้อนในช่วงมดลูกเนี่ยมันแปรปรวนนะคะ แล้วก็ไม่สามารถขับประจำเดือนออกได้หมดนั่นเองค่ะถ้าสมมติว่าใครนะคะไปลองสังเกตดูนะคะจากห้าข้อนี้นะคะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราตรงกับข้อไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าจะทักมาหลังบ้านก็ได้เลยค่ะ ยินดีตอบทุกคนนะคะ